สวัสดีครับ วันนี้เรามา พามาดูฟาร์มสมบูรณ์โคนต้นนะครับ ก็คือว่าเชื้อราขึ้นเต็มหมดเลย ฝนมานี่ นี่นะครับ เชื้อรากำลัง ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ กำลังกัดกินกิ่งมงกิ่งไม้กำลังย่อยสลายนะครับ นี่ครับดูว่าสมบูรณ์นะครับ เพราะปกติถ้าฟาร์มชื้น เยอะๆบางทีก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ฟาร์มชื้นก็พอประมาณครับ ก็ มีเชื้อรา ขึ้นนะครับเนี่ยครับ ขาว ขาวเต็มโคนต้นเลยครับ แล้วก็ จะมีเห็ดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ที่เป็นเห็ดนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เห็ด กินได้นะครับ เป็น เห็ด เขาเรียกว่าเห็ดขี้ไก่หรือเห็ดขี้งัวนะครับ นี่นะครับ เห็ด กำลังขึ้นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ กำลังขึ้นมาจาก เชื้อรานะครับ เนี่ยฟาร์มอุดมสมบูรณ์นะครับ เรา ใส่แต่ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ดีนะครับพอเรามาใส่ ขี้งัวใส่ขี้ไก่อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะพบว่าเราก็จะมีเห็ดขึ้นนะครับอ่า เห็ดชุดนี้อาจจะเป็นเห็ด ที่กินไม่ได้แต่ ถ้าเป็นรอบหน้าเผื่อจะมีเห็ดที่กินได้ขึ้นมาก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเชื้อตัวไหนจะมามาเกาะนะครับ นี่ก็อีกสองดอกกำลังบานนะครับ นี่ครับ เออเมื่อวานนี้ผมเจอเยอะนะครับแต่ว่าพอดีผมลืมเอา กล้องมาถ่ายนะครับ นี่ครับ ดอกเห็ดสวยๆเลยนะครับ นี่คือฟาร์มอุดมสมบูรณ์นะครับรอยไก่เกยมาคุยนะครับนี่ครับไส้เดือนนะครับ นี่ครับกำลังเลื้อยเลยครับไส้เดือนนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มีแต่ขุยไส้เดือนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แต่ว่า มันมองยากนะครับเพราะมันเป็นดิน นะครับเราก็ถ่ายที่เห็นชัดๆก็คือเห็ดเนี่ยแหละครับ ก็คลิปนี้พามาดูโคนน้อยหน่า นะครับที่เราใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่กันไว้นะครับก็จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ